อย่าไป นั่ง กัน มาเด้อหนึ่ง
ใช่ว่าไหน ใช่ไหน
เดี๋ยวเขาเป็นคนบอกอีก
เออ
เราเข้ามาช่องไอ้ ML Channel อยู่ของเราฟังเขา
<laughs> เขาอยากว่า
ML
เอง
พบกับเขาจะพบกับพวกเราช่อง
บอกก็ธรรมดาแหละ
พบกับพวกเราช่องตัวห้องเราฟังกัน ML Channel แค่นั้น หนึ่งสองสาม สวัสดีครับพี่น้องปองไปมื้อนี้นะครับ อยู่กับพวกเราช่อง
ML Channel
ML Channel นะครับมื้อนี้ช่อง ML Channel นะครับสิมาเฮ็ด รีวิว
เปิดกล่อง
เปิดกล่องสั่งปู นะครับปูอะไรนะ
ปูอลาสก้า
อลาสก้าอย่าเพิ่งเปิดนะครับปูอลาสก้าสั่งมา สั่งอยู่ในเว็บ
ลงมาแล้วจังหวัดภูเก็ต
ลงมาแล้วจังหวัดภูเก็ต ราคาเท่าไหร่ครับกล่องนี้
5,500
5,500 บาท นะครับ เป็นปูอลาสก้าที่ประมูล นะครับ เป็นปูอลาสก้าที่ประมูลมาเกิดมาบ่เคยกินพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาดูพร้อมๆกัน
ครั้งแรกในชีวิต เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งอย่าเฝ้า
ฟังแล้วมันอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอยู่เว้ย
เออสิเปิดให้เบิ่ง โอ้ ครั้งแรกเลยดินี่
จะกินปูจังไดพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย สามตัวมันบ่
สามตัว
สามตัวออกเงินจากคนบ่รู้
ออกเงินเป็น 10
ออกเงินบักหลายคนนะครับพี่น้องมันสิอิ่มกันบ
ว้าว
่ เป็นไง ปาดเปิดออกมาแล้วนะครับ ปื๊ดตัวปูอหย่างพี่น้อง
ใหญ่กว่าหนา
ปื๊ดตัวใหญ่ครับไปเบิ่งตัวอื่นอีก
อันนี้กี่ตัว
นี่ก็ฝ่ามือ
แข็งมัน สอง
โอ้
โอ้แล้วเป็นน้ำ ตัวที่สองโอ้นี่กับตัวใหญ่กันพี่น้อง อันนี้ตัวสุดท้ายเอ้าอันนี้คือหาคือแตก ทับกัน
เสียทับกัน แต่แดน อ่ะที่นี่ได้พี่น้อง นี่นะครับ ตัวใหญ่ๆ3ตัว นี่ปลาตัว นี่ตัวใหญ่ๆใหญ่สำหนาเลยนะครับ นี่ อ่ะที่นี่นะครับบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังกินเดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับว่าหมู่ผมสิเฮ็ดอิหยังกินตอนนี้ทีมงานคันได้มานะครับทีมงานที่ออกเงินกันรวมเงินกันบ่ทันได้มานะครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเมนูสิมีหยังแหน่บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องเดี๋ยวตามไปชมกันไปเลย ตอนนี้กำลังนึ่งปูครับผมตอนนี้ นึ่งได้ทีละตัวพี่น้อง ซึ่งมันน้อยปูนตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งหน้าตาของ ทีมงานนะครับส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับผมบ่ได้ซื้อผู้เดียวนะครับเงินครึ่งหมื่นเสียวซื้อเงินจะใส่มาซื้อปูนะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งหน้า คนตกหลุมน้ำเมานะครับว่ามีกี่คนเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ หน้าตาคนส่วนรวมนะครับ ส่วนรวม
มันคาดก่อนมันคาดคาดุด
บ่ได้ค่าเฮ็ดหยังค่าถ่ายแต่รูป
เพื่อนมา
พอเลยป่ะ
หยิบนึงไหนวะ
คือว่าติดนะ
นี่ มาแล้ว ผู้หัวคิดหัวโจกใหญ่มูนะครับที่ไปซื้อปูมือนี้ผู้นี้เลย นะครับหัวโจกอยากกินส่วนหมูออกเงิน นะครับอันนี้ตัวที่สองนะครับกำลังสิลงหม้อมาเบิ้งมาเบิ้ง ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับลงหม้อ หนึ่งในที่ละตัวครับมาเบิ้ง โอ้ยใหญ่ยังเบิ้งหลด ซึ่ง ไปกินง่ายบ่บุ้มมื้อนี้ เอาตัวที่สามครับพี่น้อง ตัวที่สามกำลังเอาลงเอา ลงหม้อลงซึ่ง โอ้ยตัวใหญ่โพดล้นซึ้งแล้วพุ่น
คือบอกว่าอะไรวะ มันไปเบิดแล้วบ่เนี่ย ยุบละติ
อธิบายเลยอธิบายเลย เมนูที่สองครับ มันหลายๆกันเลยเอามาผัดเขานะครับ ผัดข้าวมาดู โอ้ฝีมือบางเซฟพุ่นนะ สามเซฟสามเซฟพุ่นนะ เนื้อปูนะครับ ห่วย
ของเล่นเด้อ
โอ้ very good
อะไรนะ
พุ่นนะเบิ่งเซฟ เซฟสามคนบ่นะ ก่อนเลยอ่ะ เบย ก็คือข้าวผัดปู ตัวละ5,000
แกแม่โดโน่
เออ
โดนี่
กูปล่อยมึงกินก่อน
สีไงปะ
กูปล่อยมึงกินก่อน
ตาไงบ๊อบ
ปล่อยมึงกินก่อนยอด
ลูกกามีขึ้นหน่อยเดี๋ยวว่า
อันนี้ของอาเธอร์อันนี้ของอาเธอร์นะ
เพราะว่าอร่อยออกมาเลยได้แปลก
ว้าว เป็นตอนเลย
ฉลองให้ดิอาเธอร์เนี่ย
ไปกินแปลกๆกันไหม
สุดยอด
ครับ
เป็นไงแซ่บปะกินสดๆเลย เป็นไง กินเข่าวดิเด่นได้กินเนื้อปูกินเข่าว
กินปูน่ะ
เป็นไง
คือยังกุ้งตัวใหญ่ๆแซ่บ
แซ่บปะ กดไลค์แซ่บกดไลค์ เออ
ก็เป็นเส้นล้างปากไหม
เป็นไง
ล้าง
เบอร์จ้าฟิน
เริ่มยาก
มึงเขียนมันแบบ มึงเห็นมันแบบ
โอ้กินเห็นเป็นแต่เสียบขนาดโอ้กินไปเลยเบิ้งย่านเสียดายโอ้กันกินกันเดี๋ยวมันโอ้มันเปลือกเนาะ
แม่จะเป็นกิน ดื่มด่ำ
จ้า
เอาหัวตัวนี้เบิ้งนี่เบิ้งนี่แข้งสายจะของนี่
เนาะ จักรยานด้วย
ตัวนี้เป็นหยับหยับอ่ะ
โอ้
เอาเครื่องมาเครื่อง
ได้ลูกได้ลูกได้ลูก
เอาอย่างนั้นกินละบัดนี้พี่น้อง
เอาไอ้ชะ ปุ๊บ
เอาอยากให้กินกินน้ำกัน
เกม เป็นไง
กูอัด
ฉันก็หอยไปสัก
ไม่ว่าเราได้ปะ เขาไม่แม่ ปูนเขาวะ
เรียบร้อยหมดแต่ซากครับพี่น้องเหลือแต่ซาก
แต่มันไอ้กินไอ้กินมาเปลือกมันหยำกบกบกบ
อยากเห็น
ฮะ เดี๋ยวค่อยดีแล้ว
เป็นไงบ้าง เป็นไงครับ
อร่อย แต่จะให้ซื้อกินอีกก็ไม่ซื้อแล้ว
เป็นยัง
เพราะว่ารู้รสชาติมันแล้ว
โอ้กินเทีเดียวพอ
แงนกินให้รู้รสชาติ
ตอนนี้ถือว่ากินแบบกินแบบยางเจ้าจ้าเจ้าจ้าเลย
มันถ่ายรูปแซ่บแต่ว่า
บาย
นี่ก็กินไปละ
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ เราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
กินนี่กัน
ป้าเกียดเจียวมาแต่ 2 ทุ่มแต่คนนั้น
คนสุดท้ายมาแล้ว
เกียดมาเกียดมาเดี๋ยวแต่สอง
มันมาทีหลังหมู่4 ทุ่มพี่น้อง
ดิดไผ่แบบว่าเกียดสีลูกแล้วปึ๊บ
ได้กิน เออ ค่าเล่นไพ่อยู่
ผู้หนึ่งว่าอย่ามาคุยว่าผู้ไปหามากันเลย ยาวเลยบาท
คือประมาณนี้
นี่เหมือนยังไงทุ่มลูกขากับมันได้บ่อย่าเสียเงินอย่าเสียเงิน
กินไผ่แล้วมันมากินปู
เอา ตอนแรกได้ขึ้นมาแล้ว
บ่ได้แดกดอกกูว่าเหมือน
ลูกค้าเล่นไหม
นี่เลย
รีวิวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ น้องแครอท
บูยน้องแก
เด็กเดิน ทำในตำนาน
คนของประชาชน
คนของประชาชนที่ใครก็ต้องการได้พวกนี้มันโอ้ย
เอากินแม่ เอาหลีแกหลับกูได้กูเห็นแก้วมากกูมันมีเห็นคนกินจัก
ปูอัด39 บาทนี่ดีเลย ปูอัด39 บาทนี่ดีเลย
ว่าปูอัดหวานก็นี่
เอามาจิ้มน้ำจิ้มนะ
หามึงราคา5,000กว่าบาท
เดินทางมาข้ามจากจังหวัดเอา
เดินทางขามมาเลยรอมา